ยิงนอกยิงนอกยิง น็อกน็อกน็อกไปหนึ่งน็อกไปหนึ่ง หัวจะขวาก็มี โอ้ยโอ้โหแค่โดนหน้า ไนเนอร์บนหัวโอ้โหรอบเลยรอบเลยเฮ็ดรอบเลย
โหเจ็บ
เรามากลางดงพญายงมันมันอยู่บนหัวอยู่บนหัวเลยชิดหัวชิดหัวมาก
ไอตัวบนหัวโคตรเจ็บ
จบอยู่จบอยู่เฮ้ยไม่ไม่ดึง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 
ไอมีตัวล่าง เตี้ยตี้เดียวกันปะเนี่ย
ตีเดียวกันตีเดียวกัน
ไม่รู้
ระวังระวังหลังซ้ายเลย สวย โดนดิ
กัน
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
คิวเฮ้ย
จุ๊บกู
ฮึด
จุ๊บกูเลย
ฮึดเฮ้ย
จุ๊บจุ๊บ
ว้าวไอ้สัส
ล่วงไอ้เหี้ยหมดไอ้สัตว์แค่ตรงหิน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 
ถ้าฉัน
นี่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 เลย
เอาหัวใจ
ล่วง
ไปฝากกับเธอไว้ เธอจะโยนทิ้งไป
มีมีเต็มเลยมีเต็มเลยมีเต็มเลย
เหมือนใครๆที่เขาทำไหม
น็อกสองน็อกสองน็อกสอง
ก็ฉันเสี
อีกตัวนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ยใจ ทุกๆครั้งที่ใครจากไป
ตรงรถตรงรถพี่ตรงรถตรงรถ โอ้ตรงรถตรง
วันนี้จะเป็นเหมือนก่อนไหม
ถ้าหากว่าวันนี้ฉันไม่ไหวแล้วใครจะไหวล่ะแรกๆเธอบอกจะอยู่แล้ววันนี้เธอไปไหนน่ะตอนนี้เธอคงสบายดีและมีความสุขใช่ไหมล่ะเอาเลยถ้าหากคิดว่าเธอไหวฉันคิดว่าฉันไม่ไหวว่ะ ตอนนี้ฉันยอมและฉันไม่เคยจะคิดสู้ความรู้สึกที่ตายไปแล้วฉันก็ไม่เคยจะคิดกู้น้ำตาทุกหยดของฉันมักถูกปรากฏบนทิชชู่นี่ก็เลยเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ฉันโคตรเกลียดชีวิตคู่และแล้วชีวิตที่เหลือของฉันก็ได้เดินทางมาหยุดที่ความรู้สึกคาราคาซังที่มันมีอาจมีจุดสิ้นคมหนามชื่อว่าความรักน่ะมันไม่เคยจะหยุดทิ่มจากที่ฉันเคยเป็นคนสดใสวันนี้ทุกอย่างกลับหยุดนิ่งฉันสะดุดกลิ้งจนแทบไม่มีเวลาคิดฉันกลายเป็นคนที่นอนไม่หลับรู้ไหมมันทรมานชิบและเพื่อนของฉันก็คือพระจันทร์และก็พระอาทิตย์ใครว่าความรักเป็นสิ่งสวยงามแต่สำหรับฉันคือ
ระเบิด ระวัง ตาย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  น็อกไอ้สัตว์
ที่ฉันได้เอาหัวใจ
ยาพิษ
ตรงไหนพี่
ไปฝากกับเธอไว้ เธอจะโยนทิ้งไปเหมือนใครๆที่เขาทำไหม
ไอ้มันออกขวามาแล้ว
ก็ฉันเสี
ตายสัตว์
ยใจ ทุกๆครั้งที่ใครจากไป
ล่วงล่วงล่วงพี่ ตัวยิง
วันนี้จะเป็นเหมือนก่อนไหม
ทุกอย่างที่เธอเคยเป็นเธอเองก็รู้ฉันรับได้แต่ทำไมทิ้งฉันไปซะงั้นรู้ไหมว่ามันคนมักง่ายและไม่ว่าสิ่งของเสื้อผ้าทุกชิ้นที่ฉันได้เคยนั่งพับให้จากคนอย่างฉันที่ทำไม่เป็นจนวันนี้ฉันนั้นพับได้และเธอก็รู้ฉันรักใครแล้วแน่นอนฉันมักใครอยากรู้ไหมเธอโกหกกี่รอบเดี๋ยวฉันจะนับให้ฉันให้อภัยเธอหมดทุกอย่างแต่มันอาจยังไม่ชัดใช่แต่นั่นคือรักทั้งหมดที่มี
หมด